สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันจันทร์เวลา สิบสี่นาฬิกา ถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ดิฉันนางสุกานดาไพรศรี ตำแหน่งนักวิชาการแรงงานชำนาญการ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก มีข่าวสารมาประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ และประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวประกันสังคม และจะได้ทราบว่ามาตรา สี่สิบ สำนักงานประกันสังคม มีทางเลือกกี่ทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง และทางเลือกที่สามค่ะ รวมทั้งหมดมีสามทางเลือกด้วยกันนะคะ ทางเลือกที่หนึ่ง จ่ายเงินสมทบ เจ็ดสิบบาท และผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองในเรื่องสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้าง หนึ่ง ได้รับเงินทดแทนขาดรายได้เมื่อประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย หากเมื่อผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามในสี่เดือน ก่อนที่จะประสบอันตราย หากมีการนอนโรงพยาบาลหรือที่เราเข้าใจว่าผู้ป่วยในตั้งแต่วันแรกขึ้นไป จะได้รับเงินชดเชยวันละ สามร้อย บาท หรือหากไม่ได้นอนโรงพยาบาลแต่มีใบรับรองแพทย์เช่นเดียวกันให้หยุดพักรักษาตัวตั้งแต่ สาม วันขึ้นไป จะได้รับเงินชดเชยวันละ สองร้อย บาท หรือไปพบแพทย์และมีใบรับรองแพทย์ จะได้รับครั้งละ ห้าสิบ บาท ปีหนึ่งได้ สาม ครั้ง และการยื่นนอนชดเชยขาดรายได้ ปีละ สามสิบ วันค่ะ สิทธิข้อที่สอง ในเรื่องของขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ เดือนละผู้ประกันตนจะได้รับเดือนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการจ่ายเงินสมทบ อย่างเช่น เป็นผู้ประกันตนกับประกันสังคมส่งเงินต่อเนื่อง หก เดือนใน สิบ เดือน จะได้รับเดือนละ ห้าร้อย หรือส่งเงินสมทบ สิบสอง เดือนใน ยี่สิบ เดือน จะได้รับเดือนละ หกร้อยห้าสิบ บาท หรือส่งเงินสมทบ ยี่สิบสี่ เดือนใน สี่สิบ เดือน ก็จะได้รับเงินเดือนละ แปดร้อย บาท และส่งเงินสมทบ สามสิบหก เดือนใน หกสิบ เดือน จะได้รับเงินทุพพลภาพเดือนละ หนึ่งพัน บาท ประกันสังคมจะดูแลระยะเวลา สิบห้า ปี เป็นรายเดือนนะคะ กรณีทุพพลภาพ และสิทธิประโยชน์ที่คุ้มครองข้อที่สาม กรณีเสียชีวิต หรือที่เราเข้าใจว่าตายค่ะ จะได้รับค่าจัดการศพ สองหมื่นห้าพัน บาท และหากผู้ประกันตนมีการส่งเงินสมทบมาแล้ว หกสิบ เดือน ก่อนที่จะมีการเสียชีวิต เราจะเพิ่มเป็นเงินสงเคราะห์กรณีตายให้อีก แปดพัน บาท รวมทั้งสิ้น สามหมื่นสามพัน บาทค่ะ สิทธิประโยชน์ทางเลือกที่หนึ่ง มีทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ เรื่องขาดรายได้เจ็บป่วย สอง ทุพพลภาพ และ สาม ค่าทำศพนะคะ ต่อไปเรามาทราบทางเลือกที่สอง การจ่ายเงินสมทบ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท ผู้ประกันตนจะได้รับความคุ้มครองด้านสิทธิประโยชน์อย่างไรบ้าง หนึ่ง ขาดรายได้กรณีเจ็บป่วย หรือประสบอันตราย ก็เงื่อนไขของกฎหมายเมื่อมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้ว สามในสี่เดือนท่านก็จะได้รับสิทธิ์ หากนอนโรงพยาบาลผู้ป่วยในก็ได้วันละ สามร้อย บาทเช่นกัน หรือมีใบรับรองแพทย์สั่งให้หยุดงาน สาม วันขึ้นไปเป็นผู้ป่วยนอกก็ได้วันละ สองร้อย บาท ปีหนึ่งรวมแล้วไม่เกิน สามสิบ วันนะคะ หรือหากไปพบแพทย์เราจะได้ครั้งละ ห้าสิบ บาท ปีหนึ่งได้ สาม ครั้ง และสิทธิประโยชน์ข้อที่สอง รับเงินทดแทนขาดรายได้กรณีทุพพลภาพก็จะได้รับเป็นรายเดือนเช่นกัน เดือนละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท ก็ในหลักเกณฑ์และเงื่อนไขเมื่อที่กล่าวมาข้างต้นในทางเลือกที่หนึ่ง ระยะเวลาในการดูแลจ่ายเป็นรายเดือน สิบห้า ปีเช่นกันค่ะ และสิทธิประโยชน์ข้อที่สาม กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าจัดการศพ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือหากจ่ายเงินสมทบมาแล้ว หกสิบ เดือน เราจะมีการจ่ายเงินสงเคราะห์กรณีตายเพิ่มให้อีก แปดพัน บาท รวมแล้วเป็น สามหมื่นสามพัน บาท เช่นกัน และข้อที่สี่ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ กรณีรับเงินบำเหน็จชราภาพ เมื่ออายุครบ หกสิบ ปี หรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน จำนวนเงินงวดที่ส่งมาพร้อมกับดอกผลเราจะคืนให้ท่าน ห้าสิบ บาทต่อเดือน และรวมดอกผลด้วย หรือหากเงินบำเหน็จของท่านได้ส่งกับเรามาแล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราจะเพิ่มให้ผู้ประกันตนอีก หนึ่งหมื่น บาท และถ้าผู้ประกันตนเนี่ยอยากออมเงิน เป็นบำเหน็จชราภาพเมื่อตอนวัยเกษียณสามารถเพิ่มได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท หากท่านสิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตน เราจะคืนให้ท่านตามกฎหมายและเงื่อนไขที่กล่าวมา สรุปแล้ว เราเข้าใจสิทธิ์ที่พึงจะได้รับทางเลือกที่สองแล้วนะคะ เหลือทางเลือกที่สาม เมื่อผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบเดือนละ สามร้อย บาท ความคุ้มครองด้านสิทธิประโยชน์มีอย่างไรบ้าง หนึ่ง รับเงินทดแทนขาดรายได้กรณีเจ็บป่วยหรือประสบอันตราย ท่านจะได้รับหากเป็นผู้ป่วยในก็วันละ สามร้อย บาท หรือเป็นผู้ป่วยนอกได้รับเงินชดเชยตั้งแต่ สาม วันขึ้นไปวันละ สองร้อย บาท รวมกันแล้วสำนักงานประกันสังคมจ่ายได้ เก้าสิบ วันต่อปีค่ะ สิทธิประโยชน์ข้อที่สอง ขาดรายได้กรณีทุพพลภาพ เมื่อผู้ประกันตนทุพพลภาพ สำนักงานประกันสังคมก็จะดูแลเป็นรายเดือนเช่นกัน เดือนละ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทตามเงื่อนไข ทางเลือกที่หนึ่งและที่สองนะคะ แต่ระยะเวลาในการเลี้ยงดู ไม่ใช่ สิบห้า ปีค่ะ แต่เป็นตลอดชีวิตนะคะ และสิทธิประโยชน์ข้อที่สาม รับเงินกรณีเสียชีวิตนะคะ หรือที่เราเข้าใจว่าเงินค่าจัดการศพ ทางเลือกที่สามจะได้รับค่าจัดการศพจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น บาทค่ะ และ สิทธิประโยชน์ข้อที่สี่ การรับเงินบำเหน็จชราภาพ ทางเลือกที่สาม เมื่อผู้ประกันตนจ่ายเดือนละ สามร้อย บาท เราจะคืนผู้ประกันตนเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และจะคืนพร้อมดอกผลที่สำนักงานประกันสังคมได้ประกาศในอัตราดอกเบี้ย ที่จะต้องจ่ายคืนผู้ประกันตนค่ะ และหากท่านได้รับบำเหน็จเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาท เมื่อท่านส่งเงินสมทบมาแล้วครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนค่ะ รวมถึงว่าหากผู้ประกันตนสมัครจะออมเงินเพิ่มเติมสามารถออมได้เดือนละ หนึ่งพัน บาท เมื่อท่านสิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน สำนักงานประกันสังคมก็จะคืนให้ ทั้งเงินต้นที่จะคืน รวมถึงดอกผลและเงินออมที่ท่านเก็บไว้นะคะ และสิทธิประโยชน์ข้อที่ห้าในทางเลือกสาม สามารถรับเงินสงเคราะห์บุตรได้ หากผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้ว ไม่น้อยกว่า ยี่สิบสี่ เดือนใน สามสิบหก เดือน ท่านมีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์บุตรได้ เดือนละ สองร้อย บาท จนกว่าบุตรจะอายุครบ หก ขวบ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขรวมถึงความคุ้มครองทางด้านสิทธิประโยชน์ในมาตรา สี่สิบ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วสำนักงานประกันสังคมขอเชิญชวนผู้ประกันตนที่ได้สมัครไว้แล้ว นะคะ ให้ส่งเงินหรือชำระเงินสมทบอย่างต่อเนื่องทุกๆเดือนนะคะ เพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของท่านเอง หรือในช่วงนี้นะคะ สำนักงานประกันสังคมอาจจะมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ประกันตนที่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ให้ท่านติดต่อหรือชำระเงินได้ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมในเคาน์เตอร์บริการของสำนักงานประกันสังคมนะคะ เช่นเซเว่น หรือ กรุงไทยเน็ก ช้อปปี้เพย์ หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บิ๊กซี ตู้บุญเติม หรือ สำนักงานประกันสังคม รวมถึงหักบัญชีผ่านธนาคาร ธกส ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกสิกร และธนาคารธนชาต หากผู้ประกันตนมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามเพิ่มเติมที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า หรือ ศูนย์ ห้า ห้า สอง ห้า สอง เก้า หก ศูนย์ สำนักงานประกันสังคม มีความใส่ใจ ห่วงใย ครอบครัวคุณ ครอบครัวเรา ครอบครัวประกันสังคม ครอบครัวเดียวกันค่ะ ท่านผู้ฟังคะ วันนี้เวลารายการได้หมดแล้ว ดิฉันนางสุกานดาไพรศรีคงต้องนำรายการลาท่านผู้ฟังไปก่อน ในนามสำนักงานประกันสังคม ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง และพบกันใหม่ในรายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคม ทางสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ สวัสดีค่ะ